สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาทุกคนมาชมรถ SUV สุดแกร่ง ที่ทั้งหล่อทั้งพร้อมลุยในทุกเส้นทาง Chevrolet Trailblazer 2.5 LTZ ปี 2019 คันนี้เป็นรุ่นท็อป LTZ ขับ 2 ดีเซล 2.5 เทอร์โบ ขับขี่นุ่มหนึบช่วงล่างแน่นมากค่ะ ออกแบบมาเพื่อความสบายทั้งในเมืองและลุยทางไกล เลขไมล์แท้ 89,000 กิโลเมตร ได้รถมือหนึ่งออกป้ายแดงมาเลย ไม่ใช่รถประมูล เจ้าของเดิมดูแลดีมาก มีชุดแต่งรอบคันเพิ่มความดุดัน ลงตัว ด้านในห้องโดยสารกว้างขวาง เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า ระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับ Apple CarPlay กล้องหลัง เซ็นเซอร์รอบคันครบ พร้อมระบบความปลอดภัยจัดเต็ม และที่สำคัญ ราคารถใหม่รุ่นนี้เมื่อปี 2019 อยู่ที่ 1,398,000 บาท แต่วันนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาสุดคุ้ม ถูกลงกว่าครึ่งล้าน เรียกได้ว่าประหยัดเงินไปได้หลายแสน ได้รถคันใหญ่ สมรรถนะครบ พร้อมใช้ทันที ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ทั้งแกร่ง ทน ทรงคุณค่า Chevrolet Trailblazer คันนี้ คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดค่ะ สนใจลองขับหรือสอบถามเพิ่มเติมทักมาได้เลยนะคะ รีบก่อนมีคนจอง ติดต่อนิก 061-274-444 และน้ำฝน 068-123-444 ชมรถได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5